คำขอร้องของก้อนหินนะครับ อาจจะมีซึ่งกันอยู่และกันนี่แหละ แต่ว่าเราเองก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าเขาจะ อยู่กับเราจะทนในสิ่งที่เกิดขึ้นกับเรา หรือว่าจะมีความรู้สึกว่าจะจากเราไปวันไหนอะไรแบบนั้นนะครับ ก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เรามีความทุกข์ได้เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นเองเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างครับคุณผู้ฟังมันก็อยู่ที่ความคิดอยู่ที่ มุมมองของแต่ละคนนะครับ ถ้ายังมีกันอยู่ก็ดูแลกันให้ดีที่สุดดีกว่านะครับ เพราะว่าวันใดวันหนึ่งแล้วที่ เรายังมีกันอยู่ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีที่สุดนะครับ เราไม่ต้องไปคิดถึงวันข้างหน้าหรอกครับว่า มันจะเป็นยังไงนะครับ วันหนึ่งแล้วถ้าเกิดว่าเขาอาจจะไม่ได้อยู่กับเรานะครับ เนื่องจากว่าในเหตุผลบางอย่าง ก็เราควรที่จะยอมรับกับความเป็นจริงให้ได้นะครับ แต่ระหว่างที่ยังมีกันเนี่ยก็อยากจะให้ดูแลกันให้ดีที่สุดนะครับ แล้วก็ส่งกำลังใจให้กับทุกคนแล้วก็ทุกคู่รักที่กำลังมีความรักแล้วก็จับมือกันอยู่นะครับ ไม่ว่าคุณเองจะเดินกันไปในเรื่องราวของ ชีวิตรูปแบบไหนนะครับ อาจจะจับมือกันไปก้าวผ่านกันไปเรื่องราวของความทุกข์ด้วยกัน หรือว่าอาจจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่มีความทุกข์อยู่ แล้วก็อีกคนหนึ่งก็คอยอยู่เคียงข้างเสมอมา ก็ถือว่าเป็นความรักดีๆที่เกิดขึ้นนะครับ ไม่ว่าอนาคตจะเป็นยังไงเราก็อย่าเพิ่งไปคิดกันดีกว่า ทำวันนี้ให้ดีที่สุดนะครับ เพื่อความรักของตัวคุณเองครับ
หลายครั้งที่ชีวิตเจอกับปัญหา ทำให้ใจเธออ่อนล้าลงบ้างไหม ฉันถามด้วยความรัก ถามด้วยความห่วงใย ไม่ได้ดูถูกเธอ หวังแล้วก็ผิดหวัง มาตั้งกี่ครั้ง เธอก็ยังอยู่ตรงนี้ไม่จากไป ฉันรู้มันยากนักที่รักฉันนั้นขอบใจ เธอเหลือเกินเหนื่อยหน่อยนะ อยู่กับฉัน เมื่อสิ่งที่ฝัน นั้นมันไม่ง่ายเลย และวันนี้ฉันรู้ ต้องเหนื่อยหนักกว่าที่เคยแต่เธอ ก็ยังยิ้มได้ ไม่คิดจะยอมแพ้ เราก็ไม่แพ้ แค่เพียงทางไม่มีดอกไม้ให้ก้าวเดิน คุณเขาหรือขวากน้ำด้วยรักมันคงไม่ยากเกิน ที่จะเดินไปให้ถึงปลายทาง เหนื่อยหน่อยนะ อยู่กับฉัน เมื่อสิ่ง